แคบหมูครับ
สวัสดีค่ะเชฟ
สัปดาห์ที่แล้วคุณได้เป็นจานที่ดีที่สุด
ค่ะเพราะว่าขนมค่ะ
แต่กรรมการมองว่าจานนั้นยังไม่ได้เป็นขนมไทยอย่างชัดเจน
ค่ะ
กรรมการไม่ได้ให้คะแนนแคบหมูเป็นที่หนึ่งอาหารของแคบหมูยังไม่ค่อยมีความเป็นไทย
ซึ่งอันนี้ไทยแน่ๆ
ไทยแท้แน่นอนค่ะ
รสชาติดีแน่
ดีแน่นอนรอบนี้มาเพื่อแก้ตัวค่ะ รอบนี้จะต้องได้จานที่ดีที่สุดค่ะ
ตั้งใจนะครับ
ตั้งใจค่ะเชฟขอบคุณค่ะ
แคปคิดว่าแคปเก่งขึ้นแคปใส่เต็มความสามารถรสชาติไทยแท้หวานมันหอมใบเตยอ่อนแน่ๆเจ้าค่ะ
กิ๊กคะ
สวัสดีค่ะเชฟ
ในการแข่งขันแรกๆอ่ะ
ค่ะ
กิ๊กติดจานที่ดีมาตลอดเลยทำไมตอนนี้ กิ๊กแผ่วลงมากเลย
อาจจะเป็นเพราะว่ากิ๊กยัง ศึกษาได้ไม่เยอะเท่าคนอื่นค่ะ แต่กิ๊กก็พยายามทำทุกๆครั้งให้มันดีที่สุด
ความมุ่งมั่นจากวันแรกจนถึงวันนี้มีเท่าเดิมไหม
มีมากกว่าเดิมค่ะเชฟ มันก็มี bad day บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบเราก็คิดว่าเราอ่ะไม่ได้ด้อยไปกว่าใครนะความมุ่งมั่นไม่เคยลดลงค่ะ
แล้วในรอบนี้จะทำอะไรครับ
กิ๊กจะทำเป็นขนมโคน้ำกะทิค่ะแต่ว่าตัวน้ำกะทิกิ๊กจะขอเปลี่ยนรูปให้มันเป็นเจลน้ำกะทิ
มั่นใจไหม
กิ๊กมั่นใจค่ะ
มุ่งมั่นให้เต็มที่มากกว่าเดิมด้วยอย่างที่กิ๊กพูด
ขอบคุณมากค่ะ เฮ้ยไม่ได้ละเราต้องกลับมาละพยายามทำให้ดีที่สุดอะในทุกๆครั้งที่ได้ cooking
นี่คือรอบกล่องปริศนาครั้งสุดท้ายของพวกคุณทำขนมไทยออกมาให้เราประทับใจครับเพื่อสิทธิพิเศษที่ยิ่งใหญ่ และไม่เคยมีมาก่อน
ค่ะเชฟ
สิทธิพิเศษที่ยิ่งใหญ่มันก็ยิ่งยากครับผมก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็ได้มันมา
เชฟจะต้องประทับใจในขนมตายหยาบของเบล
ไม่มีในประวัติศาสตร์มันมาอีกแล้วอะแต่ขอไม่ใหญ่กว่ากระทะใบบัวครั้งที่แล้วก็พอครับ
ในบรรดา6คนผมมั่นใจว่าคนที่ถนัดของหวานน้อยที่สุดน่าจะเป็นผมเครียดมากมันคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรให้มันแบบโดดเด่น
เฮงหมดเวลาไปแล้ว20นาที
ครับผม
คิดเมนูออกยัง ครั้งก่อนเนี่ยโจทย์ขนมหวานไทยเนี่ยอยู่ปากเหวนะ
อุ้ย
Haley Konya, H group.